Quality Kids เป็นสถาบันพัฒนาสมองแห่งแรกในประเทศไทย ที่คิดค้นหลักสูตรทักษะชีวิต และออกแบบวิธีการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาบุตรหลานของท่านให้ฉลาดรอบด้าน ด้วยระบบ A N T หรือ Advanced Neurological Teaching A N T เป็นระบบการเรียนการสอนที่ออกแบบมาเพื่อให้เหมาะสมกับการพัฒนาเด็กไทย เราจึงพร้อมที่จะเพิ่มพลังสมองให้กับเด็กทุกช่วงวัย เมื่อเด็กๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบ A N T เด็กจะได้รับการเรียนรู้โดยการกระตุ้นปลายประสาทการรับรู้ในระดับก้าวหน้า ผ่านสื่อการสอนและกิจกรรมที่หลากหลาย ที่เราได้วิจัยและคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อบุตรหลานของท่าน การเรียนการสอนระบบ A N T จะทำให้บุตรหลานของท่าน มีความสุข สมองไว มีสมาธิ และเกิดศรัทธาในตนเอง Quality Kids ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาเด็กไทยให้เป็นเด็กที่มีคุณภาพ พร้อมพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต